สวัสดีค่ะ ทางเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เฮามาตามต่อแนวทางตัวเลขของหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ เพิ่นส่งตัวเลขมาให้แล้ว แต่เป็นลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ ส่วนรัฐบาลยังบ่ทันได้ส่งมาค่ะ รัฐบาลเดี๋ยวรอกันอีกจักมื้อสองมื้อเนาะค่ะเนาะ เจ๊ลำไยก็ได้ทักถามข่าวล่ะค่ะ ขอแนวทางนำลาวแล้ว ทั้งไทยทั้งลาวล่ะค่ะ มื้อนี้ลาวให้ลาวมาก่อน โหลดลาว เสี่ยงดวงทางลาวไปก่อนเนาะค่ะเนาะ โหลดลาวเล่นลาวไปนำกันก่อนค่ะ หากท่านใดมักก็ตามได้เนาะค่ะเนาะ ท่านใดบ่มักก็ผ่านได้ค่ะ ลาวพัฒนาของหลานสาว เข้าทุกงวดล่ะค่ะ ได้กันทุกงวดทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ ทั้งลาวทั้งน้อยล่ะค่ะ ฮานอยก็มีค่ะ แต่ส่วนฮานอยเจ๊ลำไยบ่ค่อยได้ปล่อยค่ะ มันจะเป็นเวลารีบด่วนเนาะค่ะเนาะ รายวัน อันนี้เฮาก็โหลดลาวไปนำกันก่อนล่ะค่ะ ลาวนี่ก็อาทิตย์ละสามครั้งเนาะค่ะเนาะ จันทร์ พุธ ศุกร์ค่ะ ลาวพัฒนา ได้ลุ้นไปนำกันล่ะค่ะ อาทิตย์หนึ่งมีสามครั้งกะพอได้ลุ้น พอได้จับได้บายอยู่เนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วของลาวก็เข้า 48 ตรงๆล่ะค่ะ 48 84 เนาะ เลขลาวรูด 8 รูด 8 ก็เข้าตรงๆล่ะค่ะ ทั้งตัวรูดตัวเจาะมาให้ งวดที่แล้วหลานสาวเมืองนอก 48 84 ก็จะได้นำกันอยู่เนาะค่ะเนาะ ทางเอฟซีผู้เพิ่นรอคอยติดตามหลานสาวก็คือสิบ่พลาดดอกค่ะ คลิปนี้ตัวเลขก็ได้มาล่ะค่ะ หลานสาวเพิ่นส่งมาให้แล้ว ส่งมาทางโทรศัพท์ล่ะค่ะ แล้วก็จะพิมพ์มาก็จะตัวน้อยๆนะจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเจ๊ลำไยจะลงตัวเลขให้เบิ่งค่ะ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 26 ค่ะ 26 ย 66 เนาะ ลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนา รูด ลาวพัฒนารูด 9 ค่ะ ลาวให้มารูด 9 ค่ะ รูด 9 ค่ะ รูด 9 รูด 9 เจาะสามตัวมาให้ เจาะสามตัวมาให้ 093 193 393 ลาวพัฒนารูด 3 รูด 9 ล่ะค่ะ รูด 9 393 289 289 329 329 091 ค่ะ 091 091 สองตัวค่ะ สองตัวรูด 9 แล้วเจาะมาให้ก็จะเป็น 90 90 09 91 93 98 ค่ะ 98 30 31 30 31 32 23 ค่ะ ค่ะ 30 31 32 ค่ะ 32 23 เนาะ ก็กลับเอาเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขก็บ่ได้เขียนกลับให้ ตัวเขียนกลับให้ก็มีล่ะค่ะ ตัวเน้น เพิ่นเน้นไปที่เลขสามตัว 193 ค่ะ เลขสามตัว 193 091 ค่ะ 091 เลขสามตัว เลขสามตัว 193 091 เลขสองตัวเน้นไปที่ 09 90 91 93 ค่ะ กลับเอาเด้อค่ะเด้อ 90 91 93 31 30 ค่ะ สี่ตัวล่ะค่ะ 90 91 93 31 30 ค่ะ เน้นมาให้สี่คู่เนาะค่ะเนาะ เลขสองตัว สองตัวสี่คู่ เด่นๆ ให้ล่ะค่ะ หรือจะรูดหมดนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเน้นรูดเนาะค่ะเนาะ เน้นรูด รูดค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดตัวเลข เพิ่นว่าให้มารูดก็รูดเลยล่ะค่ะ จะได้บ่พลาดเนาะค่ะเนาะ แนวทางตัวเลขของหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ แนวทางของเรามาให้รูด 9 เจาะสามตัวมาให้ 093 193 393 289 329 091 ค่ะ ตัวเด่นกะ 193 091 ค่ะ สามตัว สองตัว 90 93 91 98 30 31 32 ค่ะ ตัวเลขกะมีตามนี้ล่ะค่ะ รูดหมดเลยค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาด แนวทางของเราก็คือบ่พลาดบ่หลุดจักเทื่อล่ะค่ะ บ่พลาดบ่หลุดจักงวดเนาะ งวดนี้ก็ขอให้ปังๆ ให้แตกสองตัวสามตัว ให้ได้เฮนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อแลงนี้ชุดนี้ของหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ หากท่านใดมักก็ตามได้ค่ะ ท่านใดบ่มักก็ผ่านค่ะ แนวทางตัวเลขของหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ ตัวเลขหน้านี้จะเป็นของเจ๊อุดรเด้อค่ะเด้อ ที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้ล่ะค่ะ คลิปก่อน งวดประจำวันที่ 26 ล่ะค่ะ ก็จะสรุปไปพร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะเนาะ สรุปต่อท้ายของเลขหลานสาวล่ะค่ะ ของเจ๊อุดรเพิ่นให้มารูด 2 รูด 3 ค่ะ สามตัวรองเนาะ รูด 2 กับ 3 เน้นไปที่ 2 ก็เล่นรูดไปได้ทั้ง 2 ทั้ง 3 ล่ะค่ะ มักแนวทางตัวใดกะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เจาะมาให้ 239 397 292 218 279 229 ค่ะ ของเจ๊อุดรเน้นสามตัวให้ 239 229 เลขสองตัว 3202 4212 3862 9239 3783 ค่ะ ของเจ๊อุดรเน้นไปที่ 0212 9283 ค่ะ ตัวเลขบางเทื่อก็สิอยู่ในวงกลมหรือบ่ในวงกลมก็พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ ชุดนี้ของเจ๊อุดรล่ะค่ะ ปล่อยไปแล้วก็จะเป็นของหลานสาวเมืองนอก ก็ได้เห็นได้เบิ่งไปนำกันแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของหลานสาวเมืองนอกของลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เจ๊ลำไยกะบ่มีหยังหลาย ก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ